ที่เกริ่นไปว่าชื่อต้นจิเดียมพี่แบงค์คุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าไปลูบๆคลำๆนะคะ
ครับ อุ้ย
มันก็จะสั่นไหวขึ้นมา
เดี๋ยวนะมีรูปๆมีคำๆนี่ไหม
ลูบๆคลำๆด้วยคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชม
ครับ
นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เราพาไปดูที่ลำปางค่ะ ต้นจักรจี้คนเขาเรียกกันนะคะทางภาคเหนือเรียกว่าต้นจี้เดียม
ครับ
ความแปลกของต้นนี้นะคะ
ครับ
ก็เมื่อเอานิ้วลูบคลำเบาๆบริเวณกลางลำต้น
อุ้ย
อันนี้ไม่มีลมเลยนะคุณผู้ชม
ครับ
กิ่งก้านใบมันจะค่อยๆสั่นทั้งต้นนี่ต้องลูบแบบนี้
ฮะ โอ้โหเหมือนเสียวซ่านไปทั้งลำต้น
คลาย ใช่ไหมเหมือนกับคนที่มีอาการจักกะจี้ค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราสงสัยไงก็เลยลองใช้นิ้วลูบๆไปที่โคนต้นเอ๊ะ
อะไรฮะ
มันก็ยังนิ่งๆนะ
ครับ
อะยังไงพอลูบไปที่กลางลำต้นปุ๊บล่ะนี่
ใครไปเขย่าเปล่า
ไม่มันนิ่งมากเลยไม่มีลมเลยพี่แบงค์คุณผู้ชม
ครับ
นี่ต้นไม้จากนิ่งๆนะคะพอผู้สื่อข่าวของเราลูบปุ๊บ
อ่า
เขาก็สั่นไหวเลยจ้าเห็นไหมจ้า
เฮ้ยเหมือนน้องน้องลูกปัดสั่นตามด้วยอ่านไปด้วยสั่น
สั่นตาม <laughs> แบบที่ชาวบ้านบอกเป๊ะๆเลยนะคะทางเจ้าอาวาสวัดศพลีก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าต้นจักรจี้หรือว่าต้นจีเดียมเนี่ยญาติโยมเขาเอามาปลูกไว้ประมาณ3 ปีแล้วเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะปัจจุบันพบเจอได้ยากมากเพราะว่ามันดูแลยากแล้วก็เติบโตได้เฉพาะบางที่เท่านั้นใครเห็นก็ต้องแปลกใจเมื่อเจอต้นนี้ค่ะแต่ละภูมิภาคเขาก็จะมีชื่อเรียกต้นจีเดียมที่แตกต่างกันภาคกลางเรียกว่าต้นกระเบียนจังหวัดตากเรียกว่ากระดานพกจังหวัดเลยเรียกว่ามุ้ยแดงและจังหวัดกาญจนบุรีเรียกว่ามะกอกพรานนะคะนอกจากต้นไม้ดิ้นได้นี้นั้นจะมีความแปลกแล้วยังมีคุณประโยชน์ค่ะทั้งช่วยฆ่าพยาธินะคะบริเวณดอกนะถ้าใช้ดอกนะ
<laughs> ครับ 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 อ๋อ ครับ
รวมถึงเอาใบมาขยี้ทาแก้กากเกลื้อนน้ำมันในเมล็ดทาแก้โรคมะเร็งโรคเรื้อนแล้วก็รากนั้นช่วยแก้เสมหะเป็นพิษด้วยนะคะ
อ๋อโอ้ย
โอ้แปลกดีเนาะพี่แบงค์คุณผู้ชม
แปลกเหมือนกันฮะจิเดียมหรือว่าจิเดียมอะจิหรือจิก็คือไปจับไปสัมผัสเดียมก็คือจักรจี้ไงอันนี้ลำปางอะจิเดียมใช่ไหมถ้าเชียงใหม่นี่ต้องเป็นจิเดียมเจ้า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อเจ้าโอ้โห
<laughs>